สวัสดีครับพบกันเหมือนเดิมนะครับพระเครื่องทั่วไทยตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับเบอร์โทรศัพท์กับ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อ่า อี พี ตอนเย็นนี้นะครับเสนอองค์ละหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับใครซื้อสององค์จะส่งฟรีนะครับองค์เดียวมีค่าจะส่งห้าสิบบาทนะครับอ่าก่อนจะไปรับชมนี่มีตัวละ มีอันนี้ปีหมาหลวงพ่ออ่ำนะครับแกะจากเขาควายนะครับกระเช้าเงินสี่ร้อยบาทแล้วก็หนุมานนะครับ ไม้แกะเก่าๆแบบนี้นะครับตัวละสี่ร้อยบาทนะครับอ่าสี่ร้อยบาทนะครับนี่นะครับ เก่ามากนะครับบอกเลยนะครับนี่อันนี้ก็เก่ามากนะครับนี่มีจานนะครับกระเช้าเงินนะครับเป็นเป็นปีหมานะครับแกะจากเขาควายเผือกนะครับ หลวงพ่ออ่ำนะครับนี่หลวงพ่ออ่ำที่แกะแพะนะครับแต่อันนี้เป็นหมานะครับปีเกิดหมานะครับกระเช้าเงินนะครับ อ่านี่นะครับตัวละสี่ร้อยบาทนะครับอ่าก่อนจะไปรับชมนะครับอ่าไป เริ่มกันเลยองค์ที่หนึ่งนี่เลยพระกุเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับเป็นพระกุเนื้อชินเงินนะครับไม่รู้ออกที่ไหนนะครับ นี่เลยองค์นี้นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สองอ่าขอเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับลงรักนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สองนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่นะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับขี้ตาสี่ชายเล็กนะครับนี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเล็กนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ บัวรอบนะครับนี่นะครับมีการลงรักลงรักแดงหรือว่าชาติแดงนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่ห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญกลมหล่อหลวงพ่อไปนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่หก องค์ต่อไปครับองค์ที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดนะครับขอเป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะครับรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงรมดำเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่แปด องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้านะครับพระกุนะครับนี่พระกุเนื้อชินเงินนะครับนี่องค์ใหญ่ๆนะครับองค์นี้องค์ที่เก้า องค์ต่อไปครับผมองค์ที่สิบนะครับขอเป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะครับแช่น้ำมนต์นะครับปลดหนี้แช่น้ำมนต์พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบ องค์ต่อไปนะครับสิบเอ็ด สิบสองก็จะเป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับเป็นเนื้อชินเงินนะครับอ่าสิบเอ็ดนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเนื้อชินเงิน องค์นี้องค์ที่สิบสองนะครับอ่ามีสององค์นะครับสิบเอ็ด สิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสาม ขอเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสี่นะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับพิมพ์เล็กนะครับนี่นะครับหล่น หลังเป็นตัวหนังสือนะครับพิมพ์เล็กนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับนี่นะครับสิบสี่ สิบห้านะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบหกก็จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับพิมพ์ปั้นนะครับหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลพิมพ์ปั้นนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สิบหก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเจ็ดนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับเหรียญหล่อหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้องค์ที่สิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบแปดนะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบแปดรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์ต่อไปนะครับผม องค์ที่สิบเก้าอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับนี่ไม่รู้เขาเรียกพระอะไรนะครับด้านหลังมีพลอยสีแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับตัดแบบสี่เหลี่ยมนะครับคลาสสิกมากๆองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบสองก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักดำนะครับแบบสภาพกรุก่อนนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสามก็จะเป็นหลวงพ่อทบนะครับนี่นะครับปีศูนย์ห้านะครับ นี่หลวงพ่อทบนะครับปีศูนย์ห้านะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสี่นะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบห้านะครับอ่าปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับลงรักแดงนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบหกก็จะเป็นนางพญานะครับพิมพ์สังคตินะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบหกนะครับนางพญาพิมพ์สังคติ องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับปีสองแปดนะครับ ออกวัดสแกอ๋อหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบแปดก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมปั๊มรุ่นแรกนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปด ก้นมีจานด้วย องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบเก้านะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับแบบมีประคำนะครับน่าจะเป็นสองสี่เก้าหกหรือสองสี่เก้าสี่นะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่ยี่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบนะครับก็จะเป็นปกนะครับหลวงปู่สุขนะครับนี่นะครับแล้วก็เป็นเต่าด้วยนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเอ็ดก็จะเป็นพระ พระกุนะครับพระล่วงหลังลิ่มนะครับใช่ถ้าเป็นถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นเนื้อชินสนิมแดงนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสอง อันนี้ก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่นะครับถักเชือกด้วยแล้วก็ลงรักปิดทองด้วยนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสามนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับเนื้อทองแดงนะครับแต่อันนี้เป็นบล็อกสายฝนนะครับนี่นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สามสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสี่อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อฉุยนะครับ เหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อฉุยนะครับหล่อโบราณนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบห้าก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์เล็กนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบหกอ่าหลวงปู่ทวดเตารีดศูนย์ห้านะครับนี่นะครับลงรักแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบหกนะครับนี่นะครับหลวงปู่ทวดเตารีดปีศูนย์ห้าสวยมาก ไปกันต่อกับองค์ที่สามสิบเจ็ด อ่า สามเจ็ดก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แล้วกันนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบแปดนะครับก็จะเป็นยักษ์วัดสุทัศน์นะครับนี่นะครับรุ่นแรกนะครับยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบแปด องค์ต่อไปครับสามสิบเก้านะครับนี่โหโคตรคลาสสิกเลยนะครับปกแล้วก็หลวงปู่ศุขนะครับเป็นเนื้อชินนะครับนี่นะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบก็จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับนี่นะครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสองก็จะเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสามอ่าวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสี่นะครับพระรอดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่นะครับเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบห้าหลวงปู่สุขพิมพ์รัศมีอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบหกนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นพระชัยนะครับท่านเจ้ามานะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเจ็ดก็จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับนี่นะครับ หลังแบบนะครับลงรักปิดทองนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบแปดก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเนื้อทองแดงรุ่นแรกปีศูนย์สามนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบแปด องค์ต่อไปนะครับสี่สิบเก้าก็จะเป็นซุ้มกอนะครับเนื้อสีดำนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้า องค์ต่อไปครับผมองค์ที่ห้าสิบนะครับนี่เลยปิดตาเนื้อโลหะผสมนะครับ หลวงพ่อทองวัดลาดโยธาหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะครับ ต่อไปห้าสิบเอ็ดอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสองนะครับอ่าหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายใหญ่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสองนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายใหญ่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับพิมพ์หัวไม่ขีดนะครับ ปีศูนย์ห้านะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสี่ก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับปีศูนย์แปดนะครับเนื้อทองแดงลมดำสวยๆนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบห้าก็จะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับน้ำเต้าเอียงวัดสุทัศน์นะครับนี่เจ้าคุณศรีสนนะครับ หล่อโบราณนะครับดูเม็ดกรวดนะครับเข้าไปในเนื้อเลยนะครับนี่ นี่ดูดิเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเข้าไปในเนื้อเลยนะครับดูด้านหลังนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบหกนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงลมดำเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบหก องค์ต่อไปนะครับห้าสิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกอาจารย์ชอบนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับเหรียญรุ่นแรกอาจารย์ชอบเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบแปดนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นี่นะครับห้าสิบแปดวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบเก้านะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองหลวงนะครับพิมพ์ฐานสูงนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้านะครับนี่นะดูแร่ดูแร่ฝังไปในเนื้อเลยนะ นี่ดูดิโอ้โห องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้า ต่อไปครับหกสิบนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับใครซื้อสององค์ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับองค์เดียวมีค่าจัดส่งห้าสิบนะครับ ไปกันต่อหกสิบเอ็ดอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบสองก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับรุ่นแรกนะครับนี่นะครับหลังวงเดือนนะครับเป็นเนื้อชุบทองนะครับ เนื้อชุบทองนะครับหกสิบสอง ต่อไปนะครับหกสิบสามนะครับก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะครับเนื้อทองแดงนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบสี่นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสี่นะครับ อ่า ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นพระกล่องนะอ่าจองแล้วก็เงียบไปก็เอามาขายอีกเหมือนเดิม เสียงรถเสียงรถดังนะครับขออภัยอ่ากล่องละร้อยเหมือนกันนะครับนี่พระกล่องนะครับใครจะปิดมาบอกขอปิดพระกล่องนะครับโสธรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระกิ่งชยันตีนะครับอ่านี่นะครับสวยนะครับตอนจองแล้วก็เงียบไปอ่ะเอามาขายรอบที่สามอันเนี้ย ร้อยเดียวอ่ะนี่ ก่อนจะจบคลิปอ่าก่อนจะจบคลิปนะครับนี่องค์ละสี่ร้อยเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ หมานะครับหลวงพ่ออ่ำนะครับปีหมานะครับแล้วก็หนุมานนะครับไม้แกะเก่าๆนะครับนี่ ตัวละสี่ร้อยนะครับอันนี้อ่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจก็อย่าลืมโทรมาทักไลน์มาเลยนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดช่วงนี้ผมไม่ได้ของเลยนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับรอรอลูกค้าติดต่อไว้หลายบ้านแล้ว อ่ะ อี พี นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ